ยะโฮ สวัสดีค่ะทุกคน อันดับแรกต้องขอบอกกันว่า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนหรือว่าชักชวนให้มาลงทุนอะไรนะคะ แค่เป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะ ช่วงนี้ Play to Earn ก็มาหลายเกมเลย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของเกมโดยฝีมือคนไทยนะคะ นั่นก็คือเกมหมู Monster หรือ Moo Monster นี่แหละ แต่โลโก้ของเขา character ของเขาก็เป็นหมูเนาะ เอาล่ะ ซึ่งตอนนี้เขายังไม่เปิดนะคะ เกมยังไม่ on นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขามีเอ่อ AirDrop แจกจ่าย AirDrop อยู่จนถึงสิ้นเดือนธันวานะคะ บางคนก็อาจจะสับสนว่าไอ้ AirDrop นี่มันคืออะไรนะคะ AirDrop ก็คือการแจกจ่ายเหรียญหรือว่าโทเค็นให้กับผู้ใช้งานโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมักมีการใช้ตัว AirDrop เนี่ยเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดในการโปรโมทเหรียญนั่นเอง เหรียญของ Moo Monster นะคะ ก็ตอนนี้ไปดูใน Coin Market Cap ละ นี่จะเรียกว่าหมูคอยนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูตัวเกมกัน ไม่ใช่ดูตัวเกมดิ เรามาดูรายละเอียดกันคร่าวๆก่อนนะคะ เขาบอกว่า Moo Monster เป็น เอ็น เอฟ ที เกม เล่นฟรีด้วย แล้วก็ Play to Earn ด้วย เล่นได้เงินประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูใน White Paper เนาะใน เอ็น เอฟ ที ก็จะมีตัวละครต่างๆค่ะ อันนี้ถ้าให้เดาให้เดานะก็จะเป็นแบบพวกธาตุต่างกันหรือเปล่าเอ่ย อ่า น่าจะใช่ ตามเลเวลนะคะ เป็น baby หรือว่าโตขึ้น นี่ max สุดก็นิไซโค ไอเอส วิชชี่ ประมาณนี้นะทุกคนมีตัวละครที่เป็น เอ็น เอฟ ที ให้เราเลือกนะ แล้วก็มีส่วนของ Land เอ็น เอฟ ที ก็แนว อืม เนี่ยเขาเรียกว่า Mooniverse City นะคะ ก็เหมือน Metaverse นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดกันนะ อ่า มี Metaverse Fashion อืม มี Human ด้วย Equipment นะคะ ก็แต่งตัวมีทรงผมเสื้อกางเกง กระเป๋าอาวุธรองเท้านะคะ นี่ในรีวิวของ Gameplay เอาดูหน่อยทำไมของเรามีเสียง อ๋อ เราปิดเสียง ขอโทษทีค่ะ นี่รายละเอียด อ๋ออืม น่าจะจัดทีมเลยทุกคน มีพื้นที่ต่างๆให้เล่น โอเค เป็นแนว turn based นะคะ สำหรับการโจมตีเนาะ คล้ายๆ Axie เลยว่าไหม ตัวละครค่อนข้าง อืม ดูน่ารักดีนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ เป็นแนว turn based นั่นแหละ ส่วน game mode มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เขาบอกว่ามีโหมด พี วี อี ก็คือต่อสู้กับตัวมุมกับมูมอน partner ของเรานี่แหละ ในผ่านแต่ละด่านเนาะ ต่อสู้ชนะก็น่าจะได้รางวัลแล้วนะ พี วี พี ก็ต่อสู้โหมดผู้เล่นด้วยกันนะคะ อ่า Open World อ่า มันมีเป็นพื้นที่พื้นที่อะไรทุกคน นี่ไม่เปิดไม่เปิด อืม ก็ Metaverse โอเค ทีนี้เรามาดูของ โอ Tokenomics เหรียญในเกม อ่า ไม่ใช่ อันนี้เหรียญ coin ค่ะ ใช้ทำอะไรมั่ง ใช้กับ Governance นะคะ ส่วนใหญ่ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านโทเค็นนะคะ ที่ตอนนี้เขากำหนดไว้เนาะ เหรียญหมูทำอะไรได้มั่ง เอ็น เอฟ ที Marketplace ก็ใช้ในพวก Economic นั่นแหละค่ะ ซื้อขาย ทำนำไป stake ได้ อีเวนต์ อืม อีเวนต์อะไรบ้างไม่รู้ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ ส่วนในเกมก็คือเป็น อ่า จี พี ซี Coin นะคะ Golden Piggy Coin เป็นเหรียญหลักที่ไว้ในเกม Moo Monster นะคะสำหรับผู้เล่นเนาะ ในการที่ทำรายได้ ถ้าทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าได้รางวัลชนะในเกมนี้ค่ะ จะได้เป็น จี พี ซี Coin นะทุกคน นี่ in game พี วี พี พี วี อี Marketplace ประมาณนี้ เอาเหรียญนี้ไปอัปเกรดได้ ใช้ในเกมหมดเลย ใช้เหรียญ จี พี ซี คล้ายๆของกาล่านะทุกคน เหรียญในเกมอย่างเช่น Town Star อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาใช้ Town Coin นะคะ ส่วนตัว Power เขาใช้เป็น อ่า กาล่า เหรียญกาล่าอีกตัวนึงเนาะ น่าจะคล้ายๆกัน อันนี้คือโฉมหน้าของ our team นะคะ ทีม Monster คนไทยหมดแหละ Develop by โอเค รายละเอียดคร่าวๆแบบนี้ อู้ แต่ partner เขาเยอะนะทุกคน พัดไม่อยู่โอเค เมื่อกี้ที่นุ่มบอกว่าพวก AirDrop อะค่ะ ถ้าแจกจ่ายใช่ไหม มันจะมี step ในการทำตามไว้เพื่อไปเป็น whitelist นั่นแหละ แล้วก็เขาจะมีเปิด ไอ ดี โอ เหมือน Pre-sale เหรียญ นี่ บน อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมมีมีสี่สี่อันข้างบนเนี่ยค่ะ Game Started Task อะไรเงี้ย เวลาเราจะซื้อพวก เหรียญมูเขาอะอืม ประมาณนี้ นี่ก็ Advisor ทีนี้เราไปดูอะไรนะ เมื่อกี้เราจะดู white paper list เอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกอะไร white paper เออ มา มาดู white paper กันสักหน่อย ตอนนี้ที่ดูคือนุ่นดู roadmap ว่า plan ของเขาอะจะไปยังไงนะคะ เฟสสอง quarter สี่ก็อยู่ตรงนี้อยู่ เกมน่าจะเปิดประมาณปีหน้าละมั้งเนี่ย โอเค อ่า เรามาดูใน white paper นะคะ ใน เอ็น เอฟ ที เขาก็จะมี Moo Monster เอ็น เอฟ ที เมื่อกี้ตัวละครมูมอนนะคะ status ก็เหมือน ตัวละครนั่นแหละ ที่เราจะเข้าไปเล่นนั่นแหละ อืม ก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่เนี่ยมีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน แสง แล้วก็ความมืด เดี๋ยวค่อยมาดูกัน Equipment อันนี้ Human Equipment ทำให้ตัวละครที่เป็นมนุษย์ของเราแข็งแกร่งขึ้นนะทุกคน ก็สวมเสื้อผ้าสวมอาวุธ ชิ้นส่วนท่อนบนท่อนล่างรองเท้าหมวก ถุงมือ ต่างหูแหวน แล้วก็กระเป๋านะคะ ความ rare ก็ normal rare super rare ultra rare ก็ยังไม่มีอะไร ต่อไปก็ land land ก็เป็น เอ็น เอฟ ที limit โอเค ก็ไปซื้อนั่นแหละใน Marketplace คน การ์ด Item drop การ์ดนี่จะได้ drop จากศัตรูนะคะ ถ้ามีแล้วก็จะ improve stat อ่า เหมือนกัน คล้ายๆกับเกมอื่นๆ เนาะ ส่วนโทเค็น อ่า เมื่อกี้ก็มีมูคอยกับ Golden Piggy Coin เมื่อกี้นุ่นเล่าไปคร่าวๆแล้วเนาะค่ะ ทีม อ่ะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่า เราจะไป เป็นหนึ่งใน AirDrop ยังไงนะคะ ตอนนี้ Moo Monster ที่เขาเปิดแจก AirDrop นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ เขาเปิด AirDrop สองแสนห้าหมื่น Moo Token นะคะ นี่ ถ้าเราจะลงก็คลิกที่ Thailand หรือว่า Worldwide ด้วยก็ได้นะ นี่ไง ไอ ดี โอ นะคะ จะมีที่ Game Starter Trustpad แล้วก็ Bin Starter ไว้ค่อยไปดูนะทุกคน เอ็น เอฟ ที Pad นะคะ วันที่ก็ประมาณ สามสิบ อ่ะก็อีก สอง วัน สามสิบ พฤศจิกาทุกคนตามเวลานี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะลงทุนกับเกมนี้นะ ถ้าเราไปได้ใน Launchpad อะไรเงี้ย ก็อาจจะได้ราคาเหรียญที่ถูกกว่าประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำตัวเองให้ไปอยู่ใน whitelist ยังไงได้บ้าง แล้วเราจะได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เพราะเขาน่าจะสุ่มนั่นแหละ คลิกไปก่อน เขาบอกว่า อ่า Moo Monster AirDrop รอบสองสำหรับคนไทยเท่านั้น เราต้องเข้าร่วมทำ task ต่างๆ เพื่อให้ได้สิทธิ์นะคะ มันจะได้สิทธิ์เฉยๆ ไม่ต้องทำทั้งหมด แต่ยิ่งทำมากยิ่งมีโอกาสมาก โอเค ระยะเวลาก็ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ AirDrop ของไทยรวมทั้งหมดก็ หมื่นห้าหมื่น มูเนาะ ผู้โชคดี เดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดกันเอานะทุกคน แจกจ่ายหลังที่ ยี่สิบห้า มกรานะ เมื่อกี้เขาบอกว่า แปด way to enter นะคะ เมื่อกี้นุ่นทำไปละนิดหน่อย จอย Telegram ไม่ทันสินะ Telegram เนาะ อ่าคลิกผิด คลิกผิด ฉันเป็นมนุษย์ กรุณาคลิกแต่ละภาพที่มีรถไฟ แค่นี้มั้ง ที่มีรถไฟ อันนี้รถไฟหรือเปล่า ไม่ใช่รถราง โอเค มา ตอนนี้เราทำไปสามอันแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ไม่ได้ทำสามอัน ทำไปแค่เดียวคือจอย Telegram นะคะ พอเราคลิกอ่ะ มันจะเข้ามาที่หน้าของ Telegram ค่ะ ว้าย เมื่อกี้ฉันลบไปเหรอ เมื่อกี้เผลอ น่าจะออก นี่ค่ะทุกคน เรามาพอเข้ามาปุ๊บ จริงๆมันก็จะคลิกจากนั่นมันจะมาโผล่ตรงนี่เลย เราก็คลิก join group ค่ะ join group ไปเพื่อ join whitelist จากนั้นมันจะให้ Open Tweet Twitter ก็ตาม step นั่นแหละ เอามาใช้ไม่หน่อย นี่ Twitter แล้วก็ Copy Profile ของเรา เอาไป แปะ ทวิต Join Telegram Announce Join Channel Join ให้หมด อีก แปะ Continue อ่าได้สามนะ ต่อไป Retweet Retweet on Twitter หนึ่งครั้ง เมื่อกี้มันแจ้งเลยนะ Retweet สักอัน Retweet ดีแล้ว Continue รีแล้ว Follow Moon พอแล้วเมื่อกี้ Retweet หมู อ่า Continue อ๋ออ๋อโทษทีค่ะทุกคน เราต้องกด retweet แอดหมู ได้เลยได้เลย retweet ได้เลย อ่าคลิกไปแล้วเราก็ continue retweet retweet นี่แหละเป็นการตลาดของเขานะทุกคน โปรโมทเหรียญ เรียบร้อยทีนี้ แนะนำเพื่อนอีกสามคน เราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ไม่ละกันไว้นั่นแหละ โอเคคร่าวๆก็มีประมาณนี้ ถ้าเราอยู่ใน whitelist หลังวันที่ยี่สิบห้าเขาก็จะแจกจ่ายมาให้นะคะ ไม่มีอะไรแล้วของคลิปนี้ ถ้าใครสนใจก็ ลองไปศึกษาหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ เปิดให้ resale บน สี่แพลตฟอร์มนะคะ ก็ Game Starter Plush Pad Bin Starter เอ็น เอฟ ที Pad นะคะ ไว้ไปลองดูกันนะ ไม่สิ ถ้าสนใจก็ไปลองดูกันได้นะคะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้จ้ะ สวัสดีค่ะ